กับสวัสดีพี่น้องเมื่อสุขสุดคนมืัอนี้พี่น้องไปหน่อยพามามาถ่ายซีโคดพี่น้องถ่ายซีโคดบ,บนตัวโน่เนาะที่มีข่าวที่ดาราไทยเนาะไอตัวโนเพิ่นอรอยน้ามขามานเนาะหนึ่งคนไหวหลายคนหายเนาะพลังมาหอดพี่น้องเลยเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปข้างในกันเนาะเพิ่นกำลังสร้างน่าจะเป็นสะระหงธรรมหลังใหม่พี่นาะและว,ว่าเป็นสะระหงธรรมพี่น้อง สร้างกําลังอยู่ทึ่งสร้างของลังคาเนาะตัดเ่น้องอย่าเข้าไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเนาะทางในเนาะโอ้สิวพี่น้องกําลังกลับจากนครหลวงพี่น้องเลยมาพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแวะพอดีพี่น้องเนาะไปนอนกับเป็นโซเฟอร์ขึอนเก้าพี่น้องเนาะไปเข้าไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเปื่นสร้างสารหงษ์ทำพี่น้องทั้งหมทางยานเขามาไปนอยจอดทั้งคางนี่เนาะทั้งเบื้องใต้เนาะ ฮะหลังอย่างเขาพี่น้องอ้มีคันหนึง่งทั้งด้านนอกสิเป็นแบบกลมเลี้ยนพี่น้องทางนอกเนาะเป็นกลมกลมเลี้ยนอ้อมรอบนอกสิมีคล้ายๆค,คือคือ,คอ,คอวัดประทานหลวงเนาะคือทาเุณยังจันทร์เนาะพี่น้องสิมีผูกผ่าวันเกิดมีต้นโพธิ์เห็นเนาะโอ้สร้างพัะกระรังกรเกลียมโอ้สักสีข้างในที่ว่าสวยงามพี่น้องเนาะเดินกับขั่ว มีต้นไม้สวยงามพี่น้องเขามาต้องทาง,ทางในเนาะไปหน่อยสิพากันยางล่อบเบิ้งพี่น้องเนาะผูกคนกันกยังมันเคยมาเป็นไฟแบบนี้พี่น้องท่าทางกลุ่มมาเล่นทางในเ้าะโอ้เขาตัวเข,วขาไฟพี่น้องมีเสียงเป็นเสียมเล็กเนาะหลังคาเนี่ยสิพาไปเบิ้งพี่น้องพาพาอาจารย์แสงสว,ว่างมันเคยมาเห็น เันจยกเห็นไหมเนาะเห้นี่เป็นพระธาตุสีโคตรตะบองพี่น้องเนาะโอ้น่ารักจิตพระธาตุสีโคตรตะบองพี่น้องเนาะนี่บอลตัวโนะขาบมางพี่น้องเนาะขาเดีี๋ยวพ่น้อฟจะพายังลำรอดทั้งนอกทั้งนอกก่อนเนาะ ฝั่งนี่เป็นแค่ของพี่น, no. น,น้องเนาะแค่น้ำคงนี่ว่านน้ำของเนาะฝั่งไทยกันน <c oughs> ้ำคงลาวกันน้ำของพี่น้องรอบๆพี่น้องใครบเคยไปเคยมากับมาแวะบุซอนบูซาขอพรสักการะบูซาได้นะพี่น้องว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศการยินดีต้อนรับกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อนี่อันนี้เป็นฝั่งของพี่น้องเด้อเด้อฝั่งตรงขากันเป็นฝั่งไทยนะเนาะ เรื่งเริ่มสางกจำเจือนอโครงสางทางด้านแคมของเพี่นองเนี่นยมีต้นจำปาต้นหนึ่งต้นสองต้นพี่น้องเลยแต่ว่าตอนต้นน้อยกว่าอ้อมๆนี่เน่ต้นจำปาพี่น้องนี่โอ้บมองภาพบรรยากาศยามยแรงๆพี่น้องสุดยอดเลย ัง้นกาสิเดือนทางกับทัดพนขึ้เกาพี่น้องถัดพนเ้ออ่าสกล็บูายนีน้องกขาัพองด้วัดพลมันทัดพลนใหนหมอว่าวอะไยพี่น้อ,นอง คนกูอยากถัดพลอยากเป็นแต่ว่าถัดพลเพียงเนาะเอาอพระธาตุสีโคตรตะบองแห่งมิงเมืองลาวแข่งคขมวนเมืองท่าแขกแข่งคขมวนสอปบลาวเพียงเนาะน,นี่ทางไงเดี้สิพาพี่น้องมาบน้างนั้นเนาะจะพาพี่น้องมาบนหน้างนี้เนาะ อันนี้สิเป็นซิมมั้งพี่น้องซิมเนาะซิมอยู่ข้างพุทธิติดกับกรมมาเรียนนะพี่น้องติดกับกำแพงเนาะกำแพงบันทาสีโคลดอยู่นี่ไมน้อยกับบริเเขาบึงจักเถ้าเน้องทางในก็โอ้เนี่ยมองเห็นพระใหญ่พี่นเลยทางในพระองค์ใหญ่แห้งใหญ่รังการเลยอ่ะพาพี่พี่น้องแล้วกันพาพี่พี่น้องเลาะส้มเนาะเนาะ หล่อส้มเบิองเนาะประทาตศีโคตตะบองเฮายิงขนแห้งเมืองทาแขะแข็งขม,มว,สวนสซบะบลาวข้ามไปพรมยักษ์ไปพรมมาได้ยันพรมยักษ์ยันพรมยักษ์มาจะพรนถ่าพี่น้องเนาะหลอกพีน่พน้นองมันข้าวๆไปหมดเลยนีน่มีบุญนี่ก็เป็นคือจะเป็นเอาพร้อมกันหมดแล้ววันนั่นอะไรครับบุญนมัสก,การพระธาตุโพนเนาะ อ่ะเราเที่ยวส้มไปเรื่อยพี่น้องเขาสักกะลาบบุษราแล้วใจเป็นเขาสักกะลาบูซษาแล้วเนาะจังมาเจดีเต,ตากรับเตาขึ้นเมื่อแขวงสนันต์เขตยดขเก่าพี่น้องอ๋อเอาซับนี่สักก่อนพี่น้องข่าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้บายน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบ,บายดีพี่น้องเด้อ